สวัสดีครับ เพื่อนๆและ FC ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบนนะครับ เพื่อนๆเป็นสูตรบนเดินดีนะครับ ก็ตั้งชื่อสูตรบนเดินดีนะครับ เพื่อนๆเดินดีตลอดปีนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับถือว่ายังเดินต่อเนื่องนะครับ สูตรบนเดินดีคือสูตรที่1นะครับ เพื่อนๆได้5 6 7เข้าที่7นะครับ สูตรที่2ที่เคยหลุดไป1ครั้งก็ให้โอกาสก็เข้าที่7เหมือนกันนะครับ2สูตรก็ชนกันที่7เนาะ ได้เด่น7นะครับ เลขมาที่700นะครับ เพื่อนๆไปเข้าหลัก ร้อยเนาะ ไม่ได้อยู่หลักหน่วยนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าเดินดีนะครับ ถ้าว่า เลข3ตัวท้าย รางวัลที่1นะครับใครจะดึงลอตเตอรี่เนาะก็เอา สูตรที่1นี่ไป พิจารณาได้นะครับเพื่อนๆขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นสูตรบนเดินดีนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นของพ่อเพชรส่งเลขเด่นมาก่อนนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาดูเนาะ แต่เลขที่ ประกบคู่ยังไม่ได้ให้มานะครับเพราะว่าของพ่อเพชรประกบคู่ก็ไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่าเลขตัวเด่นของพ่อเพชรยังไม่เคยหลุดเลยนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันครับว่า สูตรเด่นเดินดีข้างบนนะครับว่าจะได้ตัวไหนแล้ว2สูตร เอามาประกบกันจะชนตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับ เด่นบนเดินดีนะครับ สูตรที่1คือสูตรเดินดีนะครับ เฉลิมชาติตั้งชื่อให้เป็นสูตรเด่นบนเดินดีเนาะ สูตรที่1พลาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครจะ ดึง3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ สูตรที่1ก็ได้ที่4 5นะครับแล้วก็6นะครับ สูตรที่2ก็ได้ที่8นะครับ2นะครับ4ครับ ก็2สูตร รู้สึกว่าจะชนกันที่เลข4นะครับเพื่อนๆ ชนที่เลข4นะครับ4เป็นตัวเด่นเนาะ ที่เหลือเราก็จะประกบคู่นะครับเพื่อนๆ เฉลิมชาติก็จะประกบคู่ให้เลยเนาะ ก็จะทำเหมือนที่งวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็จะประกบคู่ให้ดูเลยเนาะ เผื่อจะไปตรงใจเพื่อนๆนะครับแต่ตัวเด่นคือสีนะครับเพื่อนๆ ประกบคู่บนนะครับ สองสูตร ชนกันที่เลข4นะครับเป็นสูตรแม่นด้วยกันทั้งคู่นะครับเพื่อนๆ จะประกบคู่ให้เลยนะครับ ก็ได้ที่48นะครับ42นะครับ44ครับ58นะครับ 52 54นะครับ68นะครับ62 64นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าประกบคู่ก็จะได้ที่9ชุดนะครับเพื่อนๆ ประกบคู่กันก็จะได้ที่9ชุดนะครับว่าจะตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่าแต่เฉลิมชาติมองไปที่เลข4นะครับงวดนี้ ประจำงวดวันที่16นะครับ เพราะว่าสูตรที่1เป็นสูตรเด่นเดินดีนะครับเดินดีตลอดปี 2567 นะครับ แล้วก็เข้ามา ปี 2568 ก็ยังไม่หลุดเนาะ ก็ยังไม่หลุดนะครับเพื่อนๆก็เอาไปจับได้เนาะจับไปประกบคู่หรือเพื่อนๆมีตัวดีอยู่แล้วก็เอาไปประกบคู่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นเลขเด่นพ่อเพชรนะครับเลขเด่นพ่อเพชรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลขเด่นพ่อเพชรกันนะครับ พ่อเพชรก็ให้เด่นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัว เด่นของพ่อเพชรยังไม่หลุดนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เอาเลขของพ่อเพชรมาก็ยังไม่หลุดนะครับเลขตัวเด่นเนาะก็เข้า0เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เข้าที่9นะครับ ก็หลายงวดแล้วครับแต่เฉลิมชาติเพิ่งเก็บข้อมูลเนาะเพิ่งเก็บข้อมูล ก็เข้าที่9นะครับเพื่อนๆ เข้าที่เลข9เนาะ เลขตัวเด่นของพ่อเพชรนี่เดินดีนะครับเป็นเลขบนนะครับเพื่อนๆเป็นเลข3ตัวมา1ตัวบนนะครับ งวดนี้พ่อเพชรก็ ตัวประกบคู่ไม่เข้านะครับพ่อเพชรก็เลยจะขอ เอาวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนเนาะเพียงแต่ว่างวดนี้พ่อเพชรก็ให้ตัวเด่นมาก่อนเลย เพื่อนๆจะได้เอาไป พิจารณากันได้เนาะ เขียนผิด เขียนเป็นออ่าง ชอช้างนะครับตัวนี้ชอช้างนะ พ่อเพชรนะครับ เด่นบนเนาะ ของพ่อเพชรเลขของพ่อเพชรเป็นเลขเด่นบนอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ พ่อเพชรก็ให้มาที่2นะครับ5ครับ9นะครับ ที่16นะครับเดือน2เนาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็พ.ศ. 68นะครับ หรือเลขจะมาที่1441หรือเปล่าเพื่อนๆวันนี้ วันวาเลนไทน์ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ของพ่อเพชรก็ให้ตัวเด่นมาแล้วนะครับก็259นะครับ259พ่อเพชรก็ให้ตัวเด่นมาที่2กับ9นะครับ ตัวเด่นของเฉลิมชาติก็คือ4นะครับเลข4นะครับเพื่อนๆได้เลข4นะครับ ก็ชนกัน2สูตรเนาะ แต่2ไปชนกับ พ่อเพชรนะครับ2ไปชนกับพ่อเพชร ถ้า4มา ถ้าเราไม่ประกบกับตัวนี้ก็ไปประกบกับ9ได้เลยนะครับเพื่อนๆ9449เนาะ เพราะไม่ชนกับใครเนาะไม่ชนกับใคร เฉลิมชาติก็หวังว่าเด่นเดินดีข้างบนของเฉลิมชาตินะครับเดินดีมากเนาะจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ของพ่อเพชรนะครับก็ ของพ่อเพชรนะครับ แล้วก็259เนาะก็ตั้งแต่ให้มายังไม่หลุดนะครับข้างบนอย่างเดียวเนาะเดินดีนะครับ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิป3เกอนะครับ10หน่วยบนนะครับ3เกอจับชนเป็น10หน่วยบนต้องมีอยู่ในนั้นนะครับเพื่อนๆก็เดินดีเนาะ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ เฉลิมชาติก็เก็บข้อมูลไว้3งวดนะครับเพื่อนๆ เก็บข้อมูลไว้3งวดนะครับก็เข้าทั้ง3งวดเนาะก็เดินดีทั้ง3งวดนะครับมา10หน่วยบนนะครับ ตอนนี้ ถ้า3นับ3งวดนี้ก็ยังเท่ากันอยู่เนาะมา12ครั้งมาหน่วย2ครั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เบิ้ล00เนาะก็เป็นทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับเพื่อนๆ สูตร3เกอนะครับ จับชน10หน่วยบนนะครับแล้ว พร้อมเลขดับหลักนะครับ ครับคลิปนี้เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ